พระพุทธยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อดินปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นพิธีใหญ่ที่สุดของโลกแล้วก็ของประเทศไทยด้วย ที่พุทธาภิเษกก็นับว่ายิ่งใหญ่และเข้มขลังสุดๆในยุคนั้นนะครับ ขึ้นด้วยกันสองวาระนะฮะ แล้วก็ครบถ้วนตามพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาทุกประการเลย วาระแรกในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อย นะครับ ณ พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวนาราม โดยนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะครับ มาอธิษฐานปลุกเสก มีคณาจารย์ร่วมพิธีครบ หนึ่งร้อยแปด องค์ ส่วนวาระที่สองนะครับ วันที่ สอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อย นะครับ นำพระเครื่องทั้งหมดเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้ง ในพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม มีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ วัดบวรนิเวศมหาวิหารนะครับ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมสมเด็จพระราชาคณะเจริญพุทธมนต์ ยี่สิบห้า รูป พระเกจิคณาจารย์ชื่อดังจากทั่วประเทศ ร่วมปลุกเสกบรรจุพุทธาคม ครบ หนึ่งร้อยแปด รูป รวมสองวาระเป็นเวลาทั้งสิ้น หก วัน หก คืนนะครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชานะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักหาผมได้ตาม ไอ ดี บ้านเขียวที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ